เป็นรันที่สองเบอร์ที่สองครับ
เพชรบุรีครับส่วนในด้านแห่งบีครับเป็นหมายเลขห้าหนึ่งแปดครับเอเทอร์โบนครปฐมครับเอ็มคัทครับ
มาครับคันต่อไปครับแท็กเอหมายเลข
หกร้อยกิโลกรัมครับนำรถของท่าน
เบอร์ที่สองรันที่สอง
มายังจุดสารภาพกัน
สองพันห้าครับ
มาครับเดี๋ยวเรามาดูวันนี้ครับหมายเลขห้าศูนย์หนึ่งครับมาครับ เอาละครับที่เหลือครับต้องเอานะครับพันสี่สี่สิบจุดห้าห้าหนึ่งสิบจุดห้าแปดห้าสองจุดสิบจุดหกสามเก้าครับ
เอาละครับ
เอาละครับออกแล้วครับหมายเลขห้าหนึ่งเก้าครับ
เป็นทางด้านของอยู่นานมากครับอันดับหนึ่งครับ
ครับยืนยิ้มแล้วครับยืนยิ้มไปแล้วครับ
ต้นกับต้าครับพี่กับน้องเจอกันครับหนุ่ยเปิดสุพรรณครับทั้งคู่
เจ็ดศูนย์ครับ สิบจุดเจ็ดสองสองครับแท็กซี่ครับ
อยู่ในรุ่น สองพันห้าร้อย ครับ
สิบจุดหกศูนย์หกครับดีกว่าเดิมขึ้นมาหน่อยครับรอบที่แล้ววิ่งอยู่ที่สิบจุดหก
อีกหนึ่งรันครับกับ สองพันห้าร้อย ลำใหม่หน่วยเป๋อสุพรรณครับมาดูครับรันนี้ครับคันสุดท้ายคันสุดท้าย
เอาละครับคันสุดท้ายครับหมายเลขห้าหนึ่งสามครับครับ
ค่ำคืนนี้ครับ เครื่องสดๆครับ ใหม่ๆเลยประกอบใหม่ๆเลย
คันนี้สองพันห้า
ลงสองพันห้าร้อย
สองพันห้าคันสุดท้ายครับ
สนามแรกครับ
ขยับลงทั้งหมดครับ เอาละครับจัดหนักมาเลยครับมาดูครับจะดีกว่า สิบจุดห้าสองสี่ ของเอ เอ็น วัดคลองเจ็ดหรือเปล่าครับ ตอนนี้ผมให้ฉายาใหม่เลยนะครับเจ้าครับ เอาละครับมาดูครับ มาดูครับความเร็วท้ายจะเข้าเส้นที่เท่าไหร่ครับ บังคับให้ สิบจุดเจ็ดศูนย์ห้า ครับ เพราะฉะนั้นครับคันสุดท้ายจบไปแล้วนะครับ สรุปผลได้คร่าวๆก็